ผู้สูงอายุที่รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คนพิการที่รับเงินช่วยเหลือเบี้ยยังชีพผู้พิการเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี 2565 หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยที่หลายๆ คนสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย การลงทะเบียนของโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับเขากำหนดคุณสมบัติเอาไว้ก็คือ จะต้อง1เนี่ยมีสัญชาติไทย 2 อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3 ไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช ผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงาน นะครับข้าราชการบำนาญสสหรือสวเป็นต้นนะครับ แล้วก็กำหนดเกณฑ์ในเรื่องของรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีกำหนดข้อห้ามในการลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุสามารถลงทะเบียนได้นะครับ รับได้ทั้งการช่วยเหลือในเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐ และรับได้ทั้งเบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุ รวมถึงผู้พิการด้วยนะครับ ผู้พิการเนี่ยรับเบี้ยผู้พิการก็สามารถลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ และก็รับเงินช่วยเหลือในมาตรการโครงการสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมก็เตรียมความพร้อมนะครับ วันที่ 5 กันยายน ไปจนถึง 19 ตุลาคมนี้เนี่ยเขาเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะครับ อาจจะไปขอแบบ ที่หน่วยลงทะเบียนเนี่ยมากรอกข้อมูลเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีข้อมูลที่เราต้องกรอกข้อมูลค่อนข้างเยอะ การลงทะเบียนเนี่ยก็มีช่วงระยะเวลาค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรีบลงทะเบียนตั้งแต่วันแรกๆ เพราะว่าในวันแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีคนลงทะเบียนเยอะนะครับ อาจจะเป็นวันถัดๆไปก็ได้นะครับ